สังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมราคาทองคำเขาเป็นขาขึ้นเรื่อยๆเลย ใช่ไหมครับ จนสุดตรงนี้ สิ่งที่บอกว่าทองคำเป็นขาลงคืออะไรครับ คือเขามีสวิงมาหลุด low เดิมปุ๊บ ตรงนี้คือบอกว่าเนี่ยเขาเริ่มเป็นขาลงละ โอเคไหม ตรงเนี้ยเขาเริ่มเป็นขาลงละ แล้วขาลงตรงนี้เรารู้ได้ไงว่าจบหรือยังนะครับ การที่เราจะดูว่าขาลงจบหรือไม่จบนะครับ เขาต้องมีการ confirm นะครับ การ confirm คือแบบไหน คือเนี่ยเขาทำสวิงแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าขาลงจบแล้ว เขาต้องมีอีกสวิงหนึ่งชนะ หกสี่ ไปให้ได้ เราค่อยมา buy กัน เนี่ยสวิงชนะ หกสี่ ปุ๊บย่อ buy ได้ เพราะบ่งบอกว่าขาลงจบแล้วนะครับ มันเหมือนกับจุดนี้เลย เห็นไหม จุดนี้ที่ราคาเขาลงมา เด้งขึ้นไป ทำ swing high ใช่ไหมครับ แล้วลงมา จุดไหนที่เป็นจุดบอกว่าขาลงจบแล้วครับ ก็คือจุดที่ราคาเนี่ยชนะ swing high ราคานี้ สองสามห้าสอง เนี่ยชนะไปปุ๊บ เนี่ยเราก็ follow buy ตรงนี้โล่งๆเลยให้เรา follow buy กัน เนี่ยหมื่นกว่าจุด แล้วทีนี้ใน pattern ขาลงนะครับ ตราบใดที่ราคายังไม่มี swing high ชนะตรงนี้ เราจะยังไม่มองว่ามันจะขึ้นนะนะครับ เนี่ยยิ่งเขาขึ้นไปแล้วโดน supply สี่ชั่วโมงเนี่ยนะกดลงมาด้วย ก็มีโอกาสที่จะทำอีกหนึ่ง swing low ก่อน แล้วจบไม่จบเดี๋ยวค่อยดูหน้างาน แต่ตอนนี้เห็นไหมเขาถูก supply กดลงมา แล้วใน time frame ย่อยมันดันมี swing low ด้วย มันเลยมองว่าเออขาลงมันก็มีโอกาสได้เปรียบกว่าขาขึ้นนะครับ